เสริมสร้างความเข้มแข็งของเขานะครับในชุมชนนะครับในเพราะว่าเราต้องการให้คนพิการอยู่ในชุมชน
อือฮึ
ค่ะ
ครับ
นะครับคนพิการก็เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนแล้วก็มีอาชีพให้เขานะ
ค่ะ
อืม
ครับบางคนที่ยังไม่มีทักษะเรื่องอาชีพ
ค่ะ
ครับ
นะครับก็ไปต้องเกิดกลุ่มขึ้นในชุมชนเล็กๆนะครับเขาก็ไปต้องเสริมสร้างหาเพื่อนเพื่อนฝูงนะครับ
อือฮึ อือฮึ
อืม
แล้วเราก็ใช้งบประมาณในชุมชนการสนับสนุนของชุมชน
ครับ
อืม
นะครับ
อืม
ตอนนี้ในในในสมาคมเนี่ยนะคะมีอาชีพคืออบรมอาชีพละแต่ว่ามีกี่อาชีพบ้างคะตอนนี้
อืม
เอ
ที่ที่ที่อบรมกัน
่ อปกติแล้วการอบรมเราเนี่ยเราจะอบรมหลายอาชีพนะครับอบรม
ค่ะ
ครับ
ครั้งหนึ่งเราจะอบรมสิบวิชาชีพ
ค่ะ
เราจะมีแต่ง่ายๆนะครับยาทำยาหม่องยาดมพิมเสนน้ำจน
อือฮึ
อืม
อืม
ยากสุดก็เป็นงานเป่าแก้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
งานบุญดุลโลหะนะครับ
ค่ะอ๋อดุลโลหะด้วย
อืม
ครับอันนี้เราต้องการให้คนพิการเขาเข้าใจในศักยภาพของตัวเอง
ค่ะ
นะครับในความพิการว่าพิการขนาดนี้เขาทำอะไรได้บ้าง
อืม
อือหือ
ครับ
นะครับก็เลยให้เรียนรู้แล้วก็อยากให้รู้ว่าตัวเองขณะพิการเอ่อมือสองข้างใช้ได้ต้องทำอะไรได้ขนาดไหน
อือหือ
หรือพิการอัมพาตหรือพิการทุกประเภทนะครับ
อืม
อือหือ
เราคิดว่าทุกคนมีศักยภาพในการทำงาน
ใช่เพราะบางคนมีพรสวรรค์
อืม
ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมคะก็ต้องก็ต้องคอยดูแลแล้วก็ฝึกอบรมกันไปว่าค้นหาตัวเองว่าตัวเองชอบอะไรและถนัดเรื่องไหนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อืม อ้าว แล้วใครเป็นผู้มาอบรมให้ครับ
อืม
อ่าเราจะใช้คนพิการครับเราจะ
คนพิการด้วย อ๋อ เหรอครับ
ครับเราต้องเอาเพื่อนคนพิการมาอบรมให้กับเพื่อนคนพิการนะครับเนื่องจากว่าเขาจะเขาเขาไม่เชื่อหรอกครับถ้าเกิดมือดีนะครับเดินเอ่อขาดีอะไรเงี้ยนะครับแล้วมาสอนเขาเป็นครูถึงจะเก่งยังไงครับ
ครับ อืม
ค่ะ
อืม
เขาบอกคุณไม่ใช่พิการเหมือนผม
ค่ะ
อืม
อ่าผมพิการแล้วผมอาจจะทำอะไรไม่ได้
อืม
แต่เราเจอเพื่อนพิการที่พิการมากกว่านะครับแล้วไปสอนเขาปุ๊บเนี่ยเขาจะมีพลังนะ
อืม
ค่ะ
ครับโอ้โหเขาพิการมากกว่าเราเขายังทำได้เลยฉันต้องทำได้
อืม อ
ค่ะ
ครับ
แล้ววิชาชีพไหนที่ผู้พิการให้ความสนใจมากที่สุดอะคะ
ืม
อ่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาชีพง่ายๆก่อนนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือจะเป็นการปั้นแป้งนะครับพิมพ์เสนน้ำยาหม่องยาดม
อืม
อืม
ครับ
อือฮึ
ค่ะแล้วจบจากกลุ่มนี้กันไปเยอะหรือยังคะ
อ่าเยอะครับเยอะเพราะตอนนี้เรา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 สอนในในจริงเราสอนคนพิการที่เกิดจากเอ่อโครงการต่างๆของภาครัฐนั่นนะครับเข้าไป
ค่ะ
ครับ
สอนเขานะครับจากแรงงานก็จ้างเราไปสอนนะครับจากในชุมชนเราก็ให้เราให้เราไปสอน
อือฮึ
นะครับก็เกิดอาชีพนี้เยอะนะครับแต่ว่าเราต้องการตอนนี้เราต้องการให้เกิดกลุ่มนะครับเพื่อให้เกิดกลุ่มเล็กๆเพื่อให้เขาทำงานกันเองมีประธานกลุ่มรองประธานกลุ่มแล้วก็ทำงานกันเป็นเป็นกลุ่มเล็กๆ
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งในชุมชน
ครับแล้วจะได้รับอะไรครับ
ค่ะ
หลังจาก
อ่ะ
อบรมไปแล้ว
อบรมแล้วจะได้อะไรนะครับเขาก็หนึ่งแน่นอนครับได้ใจ
อืม
นะครับเขาจะมีพลังใจ
ครับ
นะครับอยากเปลี่ยนชีวิตที่เขานอนจมติดเตียงติดบ้าน
อืม
อาจจะนอนมาสิบปียี่สิบปีพอเขาเริ่มมีพลังจากการที่เขามีเพื่อนนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
อาจอาจจะเป็นเรื่องเพื่อนอาจจะไม่ต้องเรื่องของอาชีพก็ได้
อือฮึ
นะครับเขามีเพื่อนก่อนแล้วเขาก็เริ่มรวมตัวกันเป็นอาชีพ
ครับ
นะครับจากนั้นเขาก็จะมีพลังในการที่จะเอ่อทำงานนะครับรวมกลุ่มกันแล้วก็หารายได้ให้กับตัวเองและครอบครัว
ค่ะ
อืม
แล้วอย่างนี้จบกันไปแล้วเนี่ยมีการกลับมาช่วยเหลืออะไรในกลุ่มกันบ้างคะ
อ่าเยอะครับเยอะนะครับบางรายก็ไม่ได้ไม่เสมอนะครับคือบาง
ค่ะ
อืม
รายนี่ก็ก็ประสบความสำเร็จตัวเองแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตอิสระของเขา
ค่ะค่ะ
นะครับก็ไปตั้งกลุ่มของเขาไปทำงานเป็นอยู่ในเอ่อ เอ่อ ข้าราช ใน ใน ในศูนย์ต่างๆนะครับ
อือฮึ
ครับ
นะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยเขากลับมาสร้างกลุ่ม
อืม
นะครับ กลับมาช่วยเหลือกลุ่ม
อืม
ครับ
แล้วเอ่อขอทราบนิดนึงครับในกลุ่มนี่มีพิการหลายๆประเภทเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ทุกครับ ทุกประเภทครับ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แล้วจะพิการประ
กายและการเคลื่อนไหวครับ พวกเราจะนั่งรถเข็นเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าคนที่เดินได้
อ๋อ
คนที่พิการน้อยเนี่ยเขาจะมีอาชีพอื่นนะ
อืม
อืม
ครับเช่นขายลอตเตอรี่
ครับ
นะครับ เพราะว่าพวกนี้เขาจะเอ่อ พิการความพิการเขาน้อยนะครับเขาก็จะมีโอกาสทาง
อือฮึ
ทางสังคมมากกว่าเข้าถึงโอกาสมากกว่าแล้วก็ทำ
อือฮึ
อืม
อะไรได้มากกว่าแต่ว่าคนพิการรุนแรง
อืม ครับ
หรือพิการที่ เอ่อ นั่งรถเข็นเนี่ยนะครับปัญหาคือว่าไม่ว่าเขาจะเรื่องค้าขายหรือว่าประกอบอาชีพเนี่ย
ค่ะ
เขาจะมีทุนในการประกอบมากกว่าเขา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเขาไป
อืม
อืม
รถเมล์ไม่ได้
อืม
นะครับเขาขึ้นรถไม่ได้เขาต้องเหมารถจ้างนะ
อืม
ค่ะ
ครับครั้งละพัน
อืม
หรือว่าเวลาเขาจะไปไหนมาไหนก็ใช้แท็กซี่นะครับในการเดินทาง
อืม อืม
ครับ
อืม
ก็แล้วในอย่างกรณีที่บอกว่าในกลุ่มเนี่ยมันจะมีหลากหลายแบบความพิการ
ครับ
ครับขอโทษนิดนึงนะฮะแล้วก็อย่างเงี้ยเรามีการแยกการเรียนการสอนยังไงไหม
อ่า ส่วนใหญ่เราจะเรียนรวมกัน
รวมกันเลยใช่ไหม
นะครับเราต้องการให้เขาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
อืม
ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อืม
นะครับ คนที่พิการน้อยเขาก็สามารถ คือจริงๆแล้วคน คน คนพิการหูเนี่ยนะครับทางการได้ยินเนี่ย
ครับ
เขามีพลังดี เขามีแรงดี เขาจะอุ้มเรายกขึ้นนะครับ
อืม
อย่างขึ้นบันไดเนี่ยเขาก็จะช่วยยก
อืม
อ๋อ
ช่วย
อืม
ช่วยเหลือซึ่งกัน
ยก
ช่วยเหลือ
และกัน
ใช่ครับ
ซึ่งกันและกัน
นะ
ครับ
อ
จะช่วยเหลือกันได้ครับ
ืม ก็ดีนะครับได้
แล้วอย่างนี้ทุนในเรื่องของการอบรมล่ะคะเอามาจากไหนอะคะ
อ่า ทุนเราจะใช้ทุนของตัวเองก่อนในการกู้ยืมนะครับ
ค่ะ
คือสมุดคนพิการนะครับ
อืม
โทษนะครับ
อ่าฮะ
ในสมุดคนพิการเนี่ยนะครับ มันจะมีเรื่องสิทธิ์นะครับ
อืม
เรื่องสิทธิ์นะครับ
ค่ะ
ครับ
เรื่องสิทธิ์
อืม
ได้ขอขออนุญาต
ของของการกู้ยืม
ครับอัน
นะครับ
อันนี้คล้ายๆกับบัตรบัตรประชาชนแล้วแหละอืม
ครับ เดี๋ยวนี้เป็นบัตรแล้วครับ เดี๋ยวนี้เป็นบัตรอันนี้อันนี้รุ่นเก่ายังเป็นสมุดอยู่
เอาเป็นบัตรแล้วใช่ไหมเอาเนาะขออนุญาต
อืม
ครับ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 
ดูนะครับนิดนึงนะครับ นี่ครับนี่ถือว่าเป็นอ่าเรียกได้ว่าเหมือนกับบัตรประชาชนนะครับแต่สำหรับผู้พิการนะครับนี่ฮะก็
ครับ
อืม
จะเขียนไว้ลงทะเบียนไว้เรียบร้อยเลยนะครับอันนี้ออกให้โดยอะไรครับ
ค่ะ
อ่า โดย เอ่อ พัฒ เอ่อ พัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์จังหวัดครับ ในแต่ละจังหวัดนะครับ
อืม นะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับของแต่ละบุคคลนะฮะ
ครับ ก็จะบอกถึงความพิการ บอกลำดับของความพิการ
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ผู้ดูแลนะครับ
อืม
ซึ่งผู้ดูแลนี้ก็สามารถจะ
อืม
เอ่อ มีสวัสดิการให้
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
ครับ
แล้วทางกลุ่มนี่เอ่ออย่าง
นี่ครับ
ครับ
อย่างบางคนที่สนใจในเรื่องของการอาอยากจะช่วยเหลือในเรื่องของทุนอย่างเงี้ยเปิดรับบริจาคไหมคะ
อืม
อ่า ก็เปิดครับ เพราะเราต้องการสนับสนุนนะครับ คือจริงๆแล้วที่บอกว่าต้นทุนของคนพิการเนี่ย
ค่ะ
มัน มันจริงๆแล้วเราไม่ต้องการอะไรพิเศษนะครับแต่ว่า
ค่ะ
อืม
เขามีทุนในการใช้จ่ายมากกว่าคนทั่วไป
ค่ะ
นะครับ เพราะถ้าเกิดเขามีทุนก้อนหนึ่งในการจัดสวัสดิการให้เขานะครับช่วยเหลือเขา
ค่ะ
เขาก็สามารถก้าวเดินได้เร็วขึ้น
ค่ะ
อืมฮึ
ครับ
อ่าเราสามารถติดต่อขอบริจาคได้ที่ไหนบ้างคะเผื่อว่าคุณผู้ชมชมอยู่แล้วก็อยากจะช่วยเหลือ
อืม
ครับ ก็คงเป็นตอนก็ใช้เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรของกลุ่ม
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ก็ ศูนย์แปดหก นะครับ
ค่ะ
เก้าศูนย์แปด แปดสองห้าแปดครับ
อ่าที่ขึ้นตามหน้าจอตอนนี้
ครับ
ครับ
นะคะแล้วก็มีอีเมลด้วยเหรอคะ
ครับ ก็มีนะครับ job สองนะครับ underscore หนึ่งศูนย์แปด underscore หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ at hotmail ครับ
อืม
อืม แล้ว
และค่ะแล้วอย่างนี้เวลาเรียนเราใช้วิชาชีพนะคะในการฝึกอบรมเนี่ยเราใช้เวลาในการฝึกอบรมนานแค่ไหนคะ
อ่า อืม
ส่วนใหญ่เราจะใช้เวลาประมาณวันเดียว
วันเดียวเอง
อืม
ครับวันเดียวครับวันเดียว
เร็วมากอ่ะ
เรามี
ไม่ไอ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 อย่างประเภทอ่าอาชีพที่รู้สึกว่ามันแบบยากที่สุดก็ใช้เวลาแค่วันเดียว
ครับ อ่าคือเริ่มแรกเนี่ยเราเราเราพยายามให้เขาเกิดความเชื่อมั่นก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือเราอบรมให้เขาเรียนรู้ว่าเขาสามารถความพิการระดับนี้สามารถทำอะไรได้อย่างที่บอกนะครับพอเขาได้ปุ๊บเนี่ยเขาจะเลือกเองว่าเขาจะไปทางไหนนะ
อืม
ค่ะ
ครับคือเราเรามีเครือข่ายอย่างศูนย์อาชีพบางไทรนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับเราก็มีสมาชิกของเขา
อืม
นะครับเราก็ส่งคนนั้นเข้าไปเรียนถ้าเขาอยากเรียนเป่าแก้วแล้วก็ให้เขาไปเรียนทางนี้เลยเขาก็จะได้ใช้เวลาเรียนหกชั่วโมงเอ้ยหกเดือนนะครับถึง
อืม
อืม
ปีหนึ่ง
อืม
อืม
พอจบมาก็มาทำงานให้กับกลุ่ม
อื
ครับเป็นครูสอนเป็นอะไรต่อ
ม ครับเข้าใจแล้วแล้วอย่างที่เกิดว่าเอ่อสมมุติว่าในในช่วงที่ไปเรียนแล้วมีการทำไอ้พวกเนี่ยผลิตภัณฑ์ออกมาอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วมีจัดจำหน่ายไหมฮะ
ก็มีครับคือคือเราเราเราบอกเลยว่าเราต้องมีแหล่งจำหน่ายเพื่อให้เขามีเอ่อมีความยั่งยืนนะครับมีความมั่นคง
อืม อือฮึ
ค่ะ
เพราะงั้นเราก็จะมีใช้แหล่งจำหน่ายของในที่ต่างๆในชุมชนก่อนนะครับเช่นวัดนะครับเทศกาลสำคัญในนั้นเราก็ออกไปขายเขานะครับเวียนเทียนอะไรเนี่ยเราก็ให้คนชุมชนช่วยกันซื้อ
อืมอืม
อ๋อแต่เรายังไม่มีเป็นของเราเองใช่ไหม
ยังไม่มีเป็นออฟฟิศยังไม่มีอะไรครับเราก็ไปขายตามที่ต่างๆหน่วยหน่วยงานราชการเวลามีงานที่เมืองทองเราก็ขอแจมด้วยขอร่วมด้วย
ครับ อืมอืม
ครับเขาก็ให้บูธยินดีครับ
อืม
เหรอฮะ
ครับล่าสุด
อืม
อืม
ก็ไปจำหน่ายมา
อืม
ค่ะ
ครับ
ได้ทราบว่านี่รางวัลมากมายเลยที่ได้รับมามีรางวัลอะไรบ้างคะ
อืม
ก็รางวัลแรกก็เป็นรางวัลคนพิการตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
ไหนด้านนู้นนะครับ
ครับครับอันนี้ครับ
ด้านนู้นนะครับ
ก็ได้รับจากองค์โสมท่านนั้นนะครับ
ครับ
คือเป็นตัวอย่างด้านการประกอบอาชีพ
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับสำหรับคนพิการ
ค่ะ
ครับ
อืม
และที่เห็น
อีก
และ
รูปกับองค์สมเด็จพระเทพ
สมเด็จพระเทพ
อันนี้เป็นงานด้านของการเราไปรวมรวมกลุ่มกันนะครับแล้วก็ไปจำหน่ายในการเปิดที่สหกรณ์นะครับ
ครับ
นะครับก็ได้เชิญไปแล้วก็ได้รับได้มอบของที่
อันนี้ถวาย
นะครับท่านถวายท่านนะครับ
ถวายท่านนะครับ อืมเป็นงานฝีมือของผู้พิการ
ครับครับ
นะครับ อืมแล้วทางด้านนี้ล่ะครับ
อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับอาสาสมัครดีเด่นนะครับทำงานเพื่อเพื่อนคนพิการ
จากไหนครับ
ก็จากจากจังหวัดครับของจังหวัด
อืมนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมก็จะเห็นอยู่นะครับนี่เป็นงานฝีมือของผู้พิการนะครับนะฮะทำกี่อย่างครับตอนนี้
เอ่อเราทำอยู่ตอนนี้อาชีพที่อยู่ในในกลุ่มนะครับประมาณเกือบยี่สิบกว่าอย่าง
อือฮึ
อืม
นะครับแต่ว่าที่เราขายมากที่สุดแล้วก็จำหน่ายมากที่สุดคืออาชีพเป่าแก้วนะครับประมาณ
ค่ะ
แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ส่วนใหญ่จะเป็นชุดแก้วเป่า
อืม ค่ะราคาเป็นยังไงคะอย่างยกตัวอย่างอะอย่างเรือสุสุพรรณหงส์อันนี้
ใช่ไหม อืม ครับ
ครับ
ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้ก็เจ็ดร้อยบาทครับ
อืมไม่แพง
อุ้ย
ครับเจ็ดร้อยบาท
อ๋อ นี่งานฝีมือสวยด้วยนะครับเนี่ย
ครับอันนี้เป็นการถักนะครับเป็นทานถักคือเอาแก้วละลายแล้วก็ถักขึ้นรูปจึงเล็กๆน้อยๆแล้วก็
อ่า
อืม
มา
อ๋อ
ติดต่อประดับเป็นเป็นเป็นชุดเรือนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
และเห็นค่ะด้านบนเป็นหลอมแก้วด้วยเห็นบอกว่างานแบบนี้ทำยากด้วยใช่ไหมคะ
และ ครับ ครับอันนี้มันต้องมีเตาหลอมนะครับแล้วก็ต้องใช้ความเร็วในการทำ
ครับ
ค่ะ
จะ
นะครับแต่ว่าขั้นตอนหรือว่าวิธีการเนี่ยสู้วัดล่างไม่ได้สู้เรือสุพรรณหงส์ไม่ได้ครับ
อืมอุ้ยแต่เท่าที่เราเห็นก็น่ารักนะเนี่ย
ข้างล่างจะละเอียดกว่านะ
ครับครับ
ดูดีนะ
เออ
ครับแต่ส่วนใหญ่ที่กลุ่มจะทำสิบสองราศีปีนักษัตริย์นะครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าเราเชื่อว่าคนไทยก็ยังกลัว ยังมีกลัวเรื่องกลัวเรื่องของความรัก กลัวเรื่องของการ
อืม
การ การประสบอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
เราก็ใช้ สิบสอง ราศีปีนักษัตรช่วย
อา อ๋อ เอาไปแก้เคล็ดบ้าง
อืม
ซื้อไป
อ่าใช่ครับใช่
ประดับบ้านแก้เคล็ดอะไรอย่าง
ครับครับ
ครับ
งี้ อือฮึ
อ่าถ้าคุณผู้ชมเขาอยากสนใจอยากจะได้ผลิตภัณฑ์พวกนี้ไปหาได้ที่ไหนถ้าเกิดว่าไม่มีงานที่ไปออกบูธ
ครับ ก็ ก็ ก็ติดต่อทาง อ่า ทางอีเมลก็ได้นะครับ
อืม
นะครับ หรือว่าจะเข้า Google แล้วก็พิมพ์ชื่อผมมาเลยก็ได้
เบอร์โทรศัพท์ก็ได้
ครับ
นะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ
อ๋อ
ก็ ศูนย์แปดหก นะครับ เก้าศูนย์แปด แปดสองห้าแปด ครับ
โอ้โหนี่ตามในภาพนี่มี
อืม อุ๊ยงานเยอะนะคะสวย
มีเยอะนะฮะ
ๆทั้งนั้นเลย
ครับอันนี้ครับ
อันนี้เป็นส่วนน้อยๆเองนะใช่ไหมฮะจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้ใช่ไหม
เยอะมากครับ เยอะมากครับ เราทำเยอะนะครับ
อืม
มีหลายอย่างนะครับ
ก็จะเน้นไปทางพวกแก้วเป่าใช่ไหมครับ
ครับ จะเป็นแก้วเปล่าครับ เราพอดีเราก็เพิ่มมูลค่ามาเป็นองค์พระ
อืม
มาเป็นอะไรเพื่อทำให้ เอ่อ ราคา เอ่อ สูงขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ครับ
อา เป็นมังกรด้วยเป็นพระพุทธร
นี่เป็นพระพุทธรูปด้วยนะครับ
ูป
แล้วถ้าเกิดว่ามีผู้ผู้พิการนะครับสนใจอยากจะเข้ารวมกลุ่มก็ต้องติดต่อไปที่เบอร์นี้เหมือนกัน
ใช่ครับ เบอร์นี้เหมือนกันครับ
ใช่ไหมฮะจะไปฝึกอาชีพอะไรทางด้านนี้ด้วยอืมแล้วตัวตัวหมายถึงว่าตัวศูนย์
ใช่ครับ ครับ
มียังครับ
ตัวส่วนเรายังไม่มีครับ อ๋อ มีแล้วครับ โทษครับ เราอยู่ที่
ที่ที่ที่มีการอบรมเนี่ยฮะ
อ่า อ่า เรา เราจะใช้อย่างที่บอกครับ เราใช้ชุมชน
ไปฝาก
เราใช้ชุมชน
อ๋อ
เราคือเขาเขารวมกลุ่มกันได้สักห้าคนนะครับ หกคนเนี่ย
ครับ
เราก็เชิญเราไป เราก็จะไปอบรมให้ความรู้นะครับไม่เสียตังค์
อืม แต่ถ้าศูนย์ศูนย์ศูนย์จริงๆแล้วยังไม่มี
ส่วนจริงเราจะใช้กลุ่มอยู่ที่บ้านผมก่อนนะครับ
อ๋อ
นะครับ ก็
เชิญ
บ้านเลขที่ ยี่สิบห้า อยู่ใกล้ๆเนี่ยครับ ทับสี่สามสอง
แถวไหนครับ
อ่า อยู่ปากเกร็ดครับ
อ๋ออยู่
อ่า
อ๋ออยู่
แถวปากเกร็ด
อยู่ใกล้ๆพื้นที่
ปากเกร็ดใกล้
นี่เองนะครับ
ครับ
ครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจที่จะตัวผลิตภัณฑ์ก็อยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ อยู่ที่ด้วยครับที่นี่
อ่าอยากจะไปเยี่ยมชมนะครับก็ติดต่อได้นะครับที่เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับเอ่อแล้วเดี๋ยวคุณพบ
ครับ
นะครับก็จะอยู่ที่บ้านแล้วก็ถามว่าไปทางไหนไปดูผลิตภัณฑ์ที่บ้านคุณพบ
ๆอา
ครับ
บอกว่าเยอะมากจริงๆ
อา
ของสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วเพื่อเป็นการช่วยเหลือกันนะครับสำหรับผู้พิการ
ใช่
ถึงแม้ว่าเขาจะพิการนะครับแต่ว่าดูฝีมือเขาเลยครับ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็
สวยมาก
ก็ต้องบอกตามตรงว่า อา หน้าร้านยังไม่มี ออฟฟิศยังไม่มีเพราะว่าก็ต้องการทุนอยู่ด้วยนะคะเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ใช้ทุนตัวเอง
อืม ใช่
แล้วก็เป็นการกู้ยืมจาก
ครับ
ครับ
จากบัตรที่เมื่อสักครู่มีบัตรคน
ครับ ครับตามสิทธิคน
อืม
พิการใช่นะคะ
พิการครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยินดีรับบริจาคก็ติดต่อได้เลยทางอีเมลด้วยทางเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ
แล้ว ครับ
ครับ
อืมนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะช่วยจริงๆนะครับก็ตามเบอร์ที่บอกไว้นะครับรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือตรงไหนบ้างครับ
อ่า ก็หลายเรื่องครับ สนับสนุนเยอะนะครับ จากกระทรวงพกนะครับ
อืม
ก็หาบูธให้เรานะครับ
อืม
สนับสนุนเรื่องของการ เอ่อ จดทะเบียนเป็นสหกรณ์คนพิการ
ครับ
นะครับ ซึ่ง ซึ่งเราก็กำลังดำเนิน ดำเนินการอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็หลายๆเรื่องครับ เรื่องการจัดฝึกอบรมด้วยเรื่อง
ค่ะ
ครับ
การให้ความรู้ด้วย
ครับ
นะครับ ก็ทุกปีเราก็จะมีการ
คือ
เอ่อ เข้าสู่ โอท็อป นะครับ คือเราจะมีสินค้า โอท็อป คนพิการเข้าไปจำหน่ายในกลางปีและปลายปี
ครับ อื
ครับ
ม
อืม
อันนี้ก็ทางรัฐช่วยสนับสนุนครับ
ครับผมอยากจะฝากอะไรถึง คุณผู้ชมบ้างไหมครับ
ครับก็ก็จริงนะครับก็ขอขอที่คนพิการก่อนนะครับคนพิการที่ยังอยู่กับบ้านนะครับยังถ้าดูรายการนี้นะครับแล้วก็เห็นว่าเอ่อตัวเองนะครับต้องมีความเชื่อมั่นนิดนึงครับว่าตัวเองอ่ะยังมีความสามารถนะครับ
อือฮึ
ยังทำอะไรได้
อย่าท้อ
ครับอย่าท้อใช่ครับ
อืม
ใจจะต้องมีนะครับแล้วก็ลองดูนะครับว่าตัวเองมีความสามารถเราจะทำอะไรได้นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับสำหรับเอ่อเอ่อคนทั่วไปนะครับ
ครับ อืม อือฮึ
คุณไม่ต้องสงสารคนพิการนะครับแต่คุณต้องเข้าใจคนพิการ
อืม อานะครับ
นะครับ ก็สนับสนุนเขาแล้วก็ช่วยเหลือเขา
อืม
อือฮึ
นะครับแล้วเขาก็จะมีความเข้มแข็งในตัวเองนะครับเขาจะกลายเป็นผู้ให้ไม่ใช่ผู้ขอต่อไป
ครับ
ครับ
อืม
ก็หลาย ๆ ครั้งนะครับที่เราได้ยิน เอ่อ ผู้พิการจะพูดอยู่ว่า คุณไม่ต้องมาสงสารฉัน
ใช่
ครับ
แต่คุณเข้าใจฉันก็พอ
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
อืมไม่ได้ต้องการความสงสาร ต้องการความเข้าใจอา
ใช่ใช่ เพราะว่าต้องการความเข้าใจ อันนั้นคือกำลังใจที่ดีนะครับถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกคุณสงสารมันจะรู้สึก
ค่ะ
มันจะห่างกันนะ
ครับ
นะครับ มันก็เหมือนกับคุณไปซ้ำเติมเขาว่างั้นเถอะนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ต้องขอขอขอบพระคุณ เอ่อ คุณภพเป็นอย่างมากนะครับ ที่นำ เอ่อ ผลิตภัณฑ์ดีๆ และโอกาสดีๆ มาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ
ครับ
เอาไว้โอกาสหน้าคงจะได้เชิญมาอีกนะครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
เอาละค่ะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรายการเราตั้งแต่ต้นรายการนะคะ เราก็
ครับ
อย่างที่บอกไป เราก็ยังคงต้องการความช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ประเทศญี่ปุ่นอยู่นะคะ
อือฮึ
ที่ผ่านมานี่ก็ยังคงทยอยให้ความช่วยเหลือไปทั้งเรื่องของการแพทย์เอ่ย เรื่องของของบริจาคเอ่ยนะคะตอนนี้เนี่ยเรามีบัญชีนะคะของหลายๆ
ครับ
หลาย ๆ พื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกระทรวงการต่างประเทศก็มีนะคะอย่างของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะคะ
ครับ
เป็นชื่อบัญชีเงินบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยในญี่ปุ่นนะคะ
อือฮึ
ของธนาคารกรุงไทยสาขาสามยอดค่ะ ซึ่งก็เป็นประเภทออมทรัพย์นะคะ
ครับ อือฮึ
เลขที่บัญชี ศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ ขีดศูนย์ ขีดสองหนึ่งเจ็ด ขีดสี่หก ขีดแปด นะคะ
อือฮึ
ก็สามารถ อ่า โอน โอนเงินเข้าบัญชีไปได้นะคะ
ครับและสำหรับเอ่อ ผู้ที่ เอ่อ ไม่สะดวกไปโอนเงินนะครับ จะใช้โทรศัพท์มือถือในการช่วยเหลือก็ได้นะครับ
ค่ะ
ได้ทั้ง สาม เครือข่ายเลยนะครับ ก็จะร่วมกับข่าวครอบครัวข่าวสารนะครับ อ่า ข่าวสามนะครับ ผ่านทางโดยการกด เอส เอ็ม เอส นะครับ พิมพ์ J ส่งไปที่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้า นะครับ ทั้ง ดี แท็ก ทั้ง เอ ไอ เอส ทั้ง True นะครับ ครั้งละ สิบ บาทนะครับ
ค่ะ
ช่วยๆกันด้วยนะครับ
ค่ะหรือใครที่อยากจะติดต่อที่กองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศกรมการกงสุลเนี่ยนะคะ
อืม
ก็อยากจะโทร บางคนติดต่อญาติไม่ได้นะคะ อยากจะโทรไปสอบถามข้อมูลได้ค่ะที่
อืม
ศูนย์สอง ห้าเจ็ดห้า หนึ่งศูนย์สี่เจ็ด ถึง เก้า นะคะ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดห้า หนึ่งศูนย์ห้าสาม ศูนย์สอง ห้าเจ็ดห้า หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง และ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดห้า หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า นะคะ ก็ติดต่อได้เลย
ครับ
กรมการกงสุลสอบถามรายละเอียดทุกอย่างได้เลยค่ะ
แล้ว อืม ครับ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นติดต่อญาติไม่ได้หรือว่าอยากจะทราบข่าวคราวความคืบหน้านะคะ
อืมเอาละครับ และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่อยากจะนำเสนอนะครับ ว่าเราควรจะต้องทำยังไง จะ เอ่อ ติชมรายการของเรา หรือว่าจะมีเสนอให้เราไปตามเรื่องอะไร เข้าไปได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช รอบเรื่องนะครับ รับรองได้ครับเราจะ ทำตามที่คุณผู้ชมขอ
อ่า
นะครับว่าเรื่องใดที่น่าสนใจ
อ่ามีอาชีพไหนแนะนำก็ส่งกันเข้ามาก็ได้
อืมนะครับ
นะคะ
เอาละครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดแล้วนะครับพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
<laughs> ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งแหมตลอดเลยนะแกล้งน้องนะอ่าทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ
อ่า หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะครับ
ใช่ค่ะหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะคะ
ในรายการ
อ่ารอบเรื่องเมืองไทยค่ะ
<laughs> เอาละครับวันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณสุภาพ